ถาม ถ้าหากว่าพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์เป็นผู้เลิศจริงเป็นผู้มีบุญใหญ่จริงเป็นผู้มีบารมีใหญ่จริง ทำไมไม่อธิษฐานเอาบุญญานุภาพของตนมาใช้ ไม่อธิษฐานเอาพลังงานแห่งสมาธิที่เคยทำได้หลายภพหลายชาติมาใช้เพื่อให้การบำเพ็ญเป็นไปได้ง่ายๆสบายๆล่ะคะ โลกทุกวันนี้มันยิ่งยุ่งยิ่งยากอยู่สงครามจะได้ไม่มีไม่เกิดขึ้น ตอบ เป็นคำถามที่ดีมากนะ และอันนี้อาจจะหาไม่เจอใน Google ฟังดีๆนะครับ บารมีคืออะไร บารมีแปลว่าตบะและอำนาจทางใจใช่ไหม ทีนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะมีตบะและอำนาจทางใจ คุณจะต้องฝึกใจข่มใจฝืนใจห้ามใจ คุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับกระบวนการที่ทำให้ใจมันมีพลังขึ้นมา ถ้าหากว่าคุณเอาง่ายเช่นบ้านคุณรวยคุณเบิกเงินมาอยากจะซื้ออะไรก็ให้คนอื่นเขาได้ คุณมีอำนาจเป็นนักการเมืองใหญ่ๆคุณอยากจะทำอะไรก็สามารถบันดลบันดาลแบบเป่าเสกได้ง่ายๆแล้วคุณจะมีอำนาจทางใจได้อย่างไรจริงไหม ฉะนั้นพระมหาโพธิสัตว์และพระโพธิสัตว์ในระดับกลางทั้งหลายเนี่ย ท่านจะ ก่อนจะลงมาเนี่ยท่านจะเข้าสมาธิลึก ถ้าท่านอวตารก็ตามหรือว่าท่านไม่ได้อวตารมาเนี่ยมาด้วยกำลังดวงจิตดวงใหญ่ดวงเดียวเนี่ยก็ตามเนี่ย ท่านจะอธิษฐานว่ายับยั้งบุญสมาธิยับยั้งอำนาจแห่งฤทธิ์ที่ตัวเองมีบุญญานุภาพที่ตัวเองมีไว้ เพื่อให้ดวงจิตที่ลงมาอวตารของตนเองที่ลงมาหรือว่าตัวเองที่ลงมา ในภูมิมนุษย์นั้นใช้อำนาจแห่งใจได้เต็มที่ คือมาฝึกฝนตนเองให้ฝึกใจฝืนใจข่มใจห้ามใจได้แบบเต็มที่เนี่ย มันจะได้มีตบะทางใจเกิดขึ้นมันจะได้มีบารมีไง ฉะนั้น ในวัยเด็กของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายมักจะลำบาก นะครับสังคมบ้านเมืองที่ยุคดูรัชกาลที่5สิดูในหลวงสิอายุ19ท่านต้องขึ้นครองราชย์แล้วก็ตอนท่านเป็นหนุ่มท่านก็เสียตาไปข้างหนึ่ง สังคมก็กลียุคหมด ทำไมเพื่อหล่อหลอมพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้มีอำนาจทางใจที่ใหญ่กว่าคนธรรมดา นั่นแหละเหตุผลท่านไม่ลงมาแล้วก็ใช้ของเก่าท่านง่ายๆหรอกท่านเก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้ตอนไหนตอนจะรวมเป็นพระพุทธเจ้าเก็บเอาไว้ตอนไหนตอนที่มันหาทางออกทางไปไม่ได้แล้วอ่ะ กับตอนที่ท่านได้ตื่นรู้แล้วนะครับคือรู้หน้าที่ของตัวเองจริงๆแล้วว่าตัวเองมาทำอะไรรู้หน้าที่ของตัวเองจริงๆแล้วว่าตัวเองจะทำการใหญ่ได้อย่างไรตอนนั้นน่ะช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนะท่านถึงจะอธิษฐานมาใช้กัน นี่คือความฉลาดหลักแหลมในการบำเพ็ญไม่ใช่เอาง่ายเขาว่าเอาสบายสบายเขาว่างั้นมันจะมาบำเพ็ญทำบ้าอะไร บำเพ็ญคือมาสร้างตบะทางใจฝึกใจข่มใจฝืนใจห้ามใจนะครับนั่นแหละถึงจะทำให้เกิดบารมีที่แท้จริงในชาตินั้นและส่งเสริมให้บารมีเต็มเร็วขึ้น